ลาวาบัก ร้านขาย Robux และบริการอื่นๆอีกมากมาย มีทั้งระบบเติม ID Pass และระบบเติม VIP และบริการกด gift item ใน map ต่างๆ แถมยังรับฟาร์ม map อื่นๆด้วยนะ แถมยังมีบริการอื่นๆอีกเพียบ ใครสนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย ไม่โหดแล้ว
ดูตัวผมดี เฮ้ยทำไมตัวมึงสูงอ่ะ
<laughs>
โอ้ไม่ ด่านนี้
นั่งต้องนั่งประจำการไว้เลยนะครับนะ <laughs> ต้องรอดนะต้องรอด เอ้ย ได้อยู่ กัปตันเป็นพี่พีขับด้วยอย่าไปกลัวอย่าไปหยอง
เชี่ยฉลามกระจอกฆ่ามัน ถล่มมัน เปิดเสียงแป๊บมึงโดนกูแน่โดนกูตรวจจับ ด้วยเสียง
โอ้ยเฮ้ยโอ้โห ไล่อย่างงี้เลยเหรอ ของจริงเหรอพี่ เฮ้ย
ตรวจจับด้วยเสียง
เฮ้ย เฮ้ยไปแล้ว <laughs> ไปแล้วแค่
ไปเลย
พี่
โว้โว้โว้ อะไรทำอะไร ฆ่ามัน
โอ้ย double ฉลาม
ไอเชี่ยเราจะดำน้ำแล้ว
double ฉลามเลยเหรอ กอกแกกกอกแกก
ฆ่ามัน
อยู่นู่นอีกตัวอยู่นี่อีกตัว
เทียบเพลงนี้ฟังจะบิน
ใครมายิงมาวะ เฮ้ยมารับหน่อยรับหน่อย รับหน่อย กี่ดอลลาร์ วีพีตกเห็นพี่พีไหม พี่พี
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮียนี่มันถ้าไม่ตาย
เฮ้ยยังไงจังหวะนี้ช่วยยิงไง
กูพัฒนาลืมเอาออกแกน X แกน Y
พี่พีไม่เอาไปแล้วไปแล้วคนหนึ่ง
โว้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  ว้า
ตายเลย มาจากไหนกันเยอะแยะวะ เอ้ยโอเคจริงเอ้ยอะไรเงี้ยบูตะปีด ยืดไปเลย ไหนวะอยู่นะ แม่นะพี่เปิดกำลังสไตล์ หมดแล้วเหรอฉลาม มีแค่นี้เหรอ เอ้ยนี่ฉลามฟิปฉลามตีลังกาโคตรเท่ ไอ้โคตรเท่ โอ้ ใครจะได้เป็นบ้างเนี่ยตัวแรกอ่ะ อ๋อพี่ซีดเอาแย่ละ
โอ้ double จาก double หลาม
แย่ละนี่ดีกว่า
โอ้ โอ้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  โอ้
โมซาโซซีดโมซาซีด ไม่นะตัวจริงเสียงจริง โว้วโว้ว อยู่ตรงมุมผมคิดว่าน่าจะ โอ้โหขู่ด้วยเอาดิ เสียงขู่ด้วยเมื่อกี้
ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ตายเลยโอ้โห แม่งพุ่งมาอย่างไว พุ่งมาอย่างไวเลย ใครจะไปรอดวะอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยท่านผู้ชมโมซาซีด โมซาซอซีด นี่
ในความฝันเรา
โคตรไว โคตรไวเลย
ฮัลโหล
โอ้โคตรไวเลยเดี๋ยวคนนี้คุณ
ตัวใหญ่มากเลยนะ
ตังนี่วะ ยังไงยังไงอ๋อพี่จะไปวะเฮ้ยเอาที่นั่งไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตายตายตายทั้งคันเลย นิ่ง
กำลังเลือกเพลงเลยพวกเฮียนี่ ที่เผลอบัลลมาสวงวิญญาณอย่างไฟ เหี้ย โทษทีลืมเวอร์ชั่นตาไหน ไม่กลัว
แอบอยู่มุมจะรอดเหรอวะ